สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวที่อยากจะเอามาเล่ามากเลยนะ นั่นก็คือเรื่องราวของเจนนี่คิมนั่นเองนะครับ เจนนี่คิมเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Blackpink นะครับผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็คงจะรู้กันอยู่แล้ว แต่อะเผื่อใครไม่รู้เนี่ยนะครับผมก็พูดกันไว้ว่าเจนนี่คิมเป็นหนึ่งในไอดอลเกาหลีที่ดังมากๆแล้วกันนะแล้วก็เป็นคนที่ผมชอบมากด้วยแล้ว Blackpink เองเนี่ยก็โด่งดังมากๆ เนื่องด้วยว่าในไทยเองอ่ะก็ชอบ Blackpink เพราะว่ามีสมาชิกคนไทยด้วยถูกไหมก็คือลิซ่านั่นเองนะครับแล้วเรามาพูดอะไรเนี่ยเรื่อง K-pop ในช่อง Comic World นะครับก็เรียกได้ว่าวันนี้เองเนี่ยจะมาพูดถึงตัวละครตัวละครหนึ่งแล้วกัน ที่มีข่าวลือกับสมาชิกใน Blackpink ว่าจะมารับบทนี้ในหนัง Marvel นั่นเอง เพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยนะครับผมจริงๆอ่ะทางฝั่งเอเชียเองเนี่ยก็เริ่มมีอิทธิพลเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยิ่งสาวสวยเนี่ยก็มาตั้งแต่ตัวของดรเฮเลนโชแล้วถูกไหมแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยในหนังชางชีอย่างเงี้ยก็มากันแบบเอเชียจ๋าๆเลยนะครับผมแล้วก็ล่าสุดนี้เองอย่างใน The Marvel เองนะก็มีตัวของปาร์คซอจุนนะครับผมดาราเกาหลีชื่อดังที่ผมก็ชอบมากๆเหมือนกัน ก็มารับบทเป็นเจ้าชายยานในหนังด้วยนะ ตรงนี้เองเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้โหเอาโอป้ามาแกงหรือเปล่า เดี๋ยวคงต้องรอดูในหนังอีกทีแหละ เพราะว่าแบบว่าเราดูในตัวอย่างอ่ะมันโผล่มาช็อตเดียวถูกไหมก็อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหหล่อปังปัวเป็นแบบ beauty standard ของทางเอเชีย แบบที่เราดูกันในซีรีส์เกาหลี ไม่ว่าจะเป็น Itaewon Class หรือว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆอย่างเงี้ย Divine Fury โอ้ยปาร์คซอจุนออกมาหล่อมากจริงๆนะครับ แต่โอเค พอมาใน The Marvel นี่ดูเปลี่ยนไปเลย แต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปตัดสินเลยดีกว่า เพราะว่ามันโผล่มาฉากเดียวนะครับ แต่โอเคเรามาพูดถึงเนื้อข่าวในวันนี้กันก่อนก็แล้วกันนะ ในข่าวในวันนี้เองเนี่ยเขาได้บอกว่า Marvel เองเนี่ยกำลังเล็งหาคนมารับบทตัวของ Luna Snow ในซีรีส์ Agent of Atlas อยู่นะครับ และ Luna Snow เองเนี่ยก็เป็นตัวละครเกาหลีในจักรวาล comic นะครับผมที่เรียกได้ว่ามันเหมาะสมกับคนคนนี้มากๆเลย หลายๆคนมองว่าต้องเป็นเจนนี่คิมแล้วล่ะ ยิ่งเป็นลุคใน เอ็ม วี Kill This Love เนี่ย โอ้ นี่คือตัวละคร Luna Snow ชัดๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาเจนนี่คิมมาเล่นก็มีข่าวออกมากันอย่างหนักเลยนะครับว่า Marvel เนี่ยได้ทาบทามตัวของเจนนี่คิมไป แล้วเรียกได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเรื่องราวของตัวละครลูน่าสโนว์เองเนี่ยนะครับผมก็เหมาะกับเจนนี่คิมมากๆด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากหน้าตาที่เหมาะแล้วอะไรนะเจนนี่อ่ะก็ยังมี connection ในฮอลลีวูดแล้วด้วยถูกไหมหลังจากได้มาเล่นซีรีส์ The Idol ของ The Weeknd นะครับผมก็มี connection มีอะไรกันครบเลยอ่ะคือเรียกได้ว่ามันเหมือนเกิดบทนี้มาเพื่อเธอเลยด้วยซ้ำนะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าลูน่าสโนว์เป็นใคร ลูน่าสโนว์เองเนี่ยถือได้ว่าเป็นตัวละครที่ใหม่มากๆในจักรวาลมาเวลเลยนะครับ เพราะอะไรถึงใหม่มากๆครับ เพราะเธอเนี่ยเพิ่งปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในช่วงปี สองพันสิบเก้า เองนะครับ ก็ย้อนกลับไปเนี่ยประมาณ สี่ ปีเท่านั้นเองนะครับผมก็ เร็วมากๆอะถูกไหมนิดเดียวเอง นอกจากนั้นตัวละครของเธอเองเนี่ยตาม original ใน comic แล้วนะครับก็ยังเป็นคนเกาหลีด้วย เพราะฉะนั้นเองเอาเจนนี่มาก็เหมาะสมเลยถูกไหมคนชาติเดียวกันมาเล่นเป็นตัวละครชาติเดียวกันนะมันก็คู่ควรอยู่แล้วนะครับโดยจริงๆแล้วเนี่ยตัวของเธอไม่ได้ชื่อว่าลูน่าสโนว์นะแต่ตัวของเธอเนี่ยชื่อว่าโซฮีนะครับตัวของเธอคนนี้เองเนี่ยนะครับผมก็เป็นเด็กที่กำพร้าพ่อแม่นะครับเลยต้องมาอยู่กับยายนั่นเอง พ่อแม่ของเธอเนี่ยตายไปตั้งแต่ตอนที่เธอยังเด็กๆแล้ว ต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมด้วยความที่ว่าต้องอยู่กับยายเนี่ยสภาพชีวิตก็ลำบากนะครับทำให้ตัวของโซฮีเองเนี่ยนะครับตัดสินใจที่จะช่วยเหลือครอบครัวโดยการที่จะพยายามต่อสู้กับความฝันเพื่อจะมาเป็นไอดอลนั่นเอง ตัวของเธอเนี่ยก็ได้ไปสมัครโรงเรียนเต้นโรงเรียนแบบ trainee ของไอดอลนะครับจนสุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็ได้เป็นไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปจริงๆ ที่มีชื่อว่ากลุ่ม โฟร์ แอล วัน ที นะครับผมโดยกลุ่มนี้เองเนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยตัวของโซฮีมินจีจินซูแล้วก็แฮวอนนะครับซึ่งตัวของเธอเนี่ยได้ใช้ชื่อในวงการนะว่าลูน่านะครับผมที่นี่เองเนี่ยนะครับในตอนที่ตัวของเธอเนี่ยไปทำการแสดงใน Stark Arena ปรากฏว่าตอนนั้นเองเนี่ยก็ได้มีองค์กรเอมนั้นเข้ามาโจมตีการแสดงในครั้งนี้นะครับผมนำโดยตัวของโจโรสไปเดอร์ซึ่งการโจมตีในครั้งนี้เองเนี่ยก็ได้จับเหล่าไอดอลนั้นมาเป็นตัวประกัน แล้วก็ขังเอาไว้ใน Stark Industry Cold Fusion Reactor นะครับผมก็คือ Reactor ความเย็น ที่นี่เองเนี่ยนะครับผมเจ้า Reactor เองเนี่ยมันก็ทำงานผิดพลาดนะครับทำให้สุดท้ายแล้วตัวของลูน่าเนี่ยได้พลังพิเศษมาจากเหตุการณ์นั้น โดยพลังของเธอเนี่ยนะครับผมคือการสร้างน้ำแข็งขึ้นมานะครับและน้ำแข็งตรงนี้ที่สร้างขึ้นมาได้เนี่ยนะครับผมสร้างน้ำแข็งขึ้นมาได้ สอง ประเภทด้วยนะครับโดยน้ำแข็งประเภทแรกเนี่ยจะเป็นน้ำแข็งสีขาวนะครับผมอันนี้เอาไว้ฮิวแล้วต่อจากนั้นเนี่ยก็จะมีน้ำแข็งอีกแบบหนึ่งก็คือน้ำแข็งสีดำนะครับผมอันนี้เอาไว้โจมตีเอาไว้ทำลาย สุดท้ายตัวของเธอเนี่ยก็ได้ใช้พลังนั้นในการจัดการกับตัวของโจโรสไปเดอร์นะครับผมแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยหนีออกมาได้แล้วต่อจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้กลายเป็นฮีโร่นะครับแล้วก็อยู่ในทีม Agent of Atlas นั่นเอง ที่นี่เองเนี่ยนะครับจริงๆแล้วตัวละครของเธอตัวนี้มันไม่ได้มี origin มาจาก comic ด้วยซ้ำนะคือตอนแรกก่อนที่จะมาเป็นตัวละครใน comic อ่ะมันมีตัวละครนี้ได้โผล่มานะในเกม Marvel Future Fight นะครับผมแต่จากนั้นเองเนี่ยก็ได้เอามาทำเป็น comic จริงๆนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยทางตัวละครฝั่งไทยอ่ะก็มีเหมือนกันนะครับเป็นตัวละคร War Tiger นั่นเองอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์มาจากเกมเหมือนกัน แต่ตัวของ War Tiger เองเนี่ยยังไม่ได้แบบปรากฏออกมาในหน้า comic นะครับแต่ก็เรียกได้ว่าก็มากันในเกมแล้วล่ะซึ่งก็เท่มากๆเลยนะเป็นคุณลุงกล้ามบึกผมขาวนะแล้วก็มีลูกประคำคล้ายๆกับแบบพวกเกจิอาจารย์อะไรแบบนี้มีอาวุธเป็นเคียวสีขาวที่มีชื่อว่า Tiger Fang หรือว่าเคียวเสือ โดยตัวของเขาเนี่ยเป็นนายพลจากประเทศไทยในช่วงยุคปีแบบ พันสี่ร้อย อะไรแบบนี้นะครับตรงนี้เองเนี่ยพูดกันตรงๆว่ามันยังไม่ได้มีประวัติเยอะอะไรเหมือนกับตัวละครของลูน่าสโนว์เพราะว่าลูน่าสโนว์เนี่ยมันก็ได้ออกมาเยอะแล้วไงถูกไหมแต่อันนี้เองอ่ะมันแบบว่ามันยังเป็นตัวละครในเกมอยู่นะครับยังไม่ได้ออกมาในหน้า comic แต่อย่างใดก็เลยทำให้ตัวของเธอเนี่ยนะครับผมมันมีบทมากกว่าตัวของ War Tiger ค่อนข้างเยอะเลยแต่ก็เอาเป็นว่าโอเคอย่างน้อยก็มีตัวละครไทยเหมือนกันถูกไหม ทีนี้เรากลับมาพูดถึงลูน่าสโนว์กันต่อเลยดีกว่านะครับ ตัวของเธอเนี่ยก็พอมีบทในหน้า comic เนี่ยมากขึ้นแล้วล่ะ อาจจะยังไม่ได้เป็นตัวละครที่เป็นตัวละครหลักอะไรมากนะครับ แต่ก็น่ามาทำเป็นซีรีส์จริงๆนั่นแหละ ถ้าใน comic เองเนี่ยตัวของเธอปรากฏออกมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบเก้า ครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูแหละว่าในอนาคตจะมีบทบาทอะไรตามมาอีกบ้าง แต่ก็ถือได้ว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆเลย และดู cast ที่เลือกเอาไว้เนี่ยรับรองว่ายังไงออกมาก็ปังถูกไหมเอาเจนนี่คิมมาเล่นเนี่ยยังไงซะแฟนคลับแบ็คพิงค์ต้องมาดูอยู่แล้ว แล้วก็ผมมั่นใจเลยว่าแบบแฟนคลับแบ็คพิงค์หลายๆคนนะถึงแม้ว่าโอเคอาจจะชอบเกาหลีมากๆ แต่ก็ต้องเคยดูหนังมาเวลมาบ้างแหละ แต่อาจจะไม่ได้เป็นแฟนคลับมาเวลตัวยงอะไรแบบนั้น แต่การเอาแบบเจนนี่คิมมาเล่นนะผมก็มองว่าคงจะทำให้ทางมาเวลได้แฟนคลับจากฐานแฟนคลับเกาหลีมากขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วแบบหน้าตรงหน้าตาอะไรทุกอย่างมาดูเหมาะสมมาดูเข้ากันได้หมดเลย เจนนี่เองเนี่ยก็ได้เดบิวต์ด้านการแสดงไปแล้วด้วยถูกไหมแต่ทีนี้เองเนี่ยหลังจากที่ข่าวนี้ได้แพร่กระจายออกไปนะครับผมสุดท้ายทางเอเจนซี่ของเจนนี่คิมเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงข่าวนี้แล้วว่าสุดท้ายตอนนี้มันได้มีการแบบเลือกไปเล่นแล้วทาบทามไปเล่นแล้วหรือยังนะครับดูเหมือนว่าเอเจนซี่เนี่ยจะออกมาปฏิเสธนะครับผมว่าตอนนี้เจนนี่คิมยังไม่ได้ถูกรับเลือกให้เป็นตัวละครลูน่าสโนว์ใน Agent Series of Atlas นะครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ confirm อะไรออกมานะครับผมแต่ก็อย่างว่าแหละอาจจะเก็บเป็นความลับก็ได้นะแล้วก็โผล่มาอีกทีตอนถ่ายเสร็จแล้วเลยเพราะว่า Marvel เนี่ยก็ชอบแบบนี้เหมือนกันเนาะเฮ้ยแบบคนนี้ไม่ได้เล่นคนนั้นไม่ได้เล่นพอในหนังจริงโผล่มากันหมดเลยนะครับแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เองเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมากก็แล้วกันก็แบบว่าเป็นการแบบหวังลึกๆในใจว่าอาจจะมีโอกาสที่เจนนี่คิมเนี่ยจะได้มาอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของ MCU ด้วยเพราะถ้าหากเราดูกันน่ะมันก็แบบมันก็เข้ากันพอดีถูกไหมไม่ว่าจะเป็นหน้าตาตัวละครเองหรือว่าสิ่งที่มันจะช่วยส่งเสริมกันไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงของทาง Marvel หรือชื่อเสียงของทางแบบ Blackpink เองก็ตามนะครับแล้วก็ตัวของเจนนี่เนี่ยก็ได้เดบิวต์การแสดงไปแล้วในแบบวงการฮอลลีวูดด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็เออดูจะเหมาะสมมากๆที่จะเอาเจนนี่มารับบทนี้นะครับก็หวังว่าจะได้เห็นกันแต่ณตอนนี้เองเนี่ยจากปากของเอเจนซี่ของเจนนี่คิมนะครับก็ได้ออกมาบอกว่ายังไม่ได้มีข่าวอะไรนะครับผมเดี๋ยวคงต้องรอดูกันแหละว่าจะเป็นยังไงแต่การสร้างซีรีส์ Agent of Atlas เนี่ยนะครับผมมีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแต่จะมาเมื่อไหร่เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ